ง่ายๆเลย รถอย่างเงี้ย มันออกมาแต่ละรุ่น เมื่อก่อนเคยได้ยินไหมกดตรงนั้นกดตรงนี้เมื่อก่อนก็หมุน หมุนกระจกขึ้นลงอะไรสัก หลวงพ่อก็คุ้นชินกับอย่างนั้นนะคุ้นชินอย่างนั้นจะมาเปลี่ยนเป็นเนี่ย บางทีบางคนก็พลาดแต่ซ้ำไป กดระบบไฟฟ้านี่ บางทีก็ นิ้วตัวเองหักได้ซ้ำไป อย่างนี้เป็นต้น ถ้าพูดถึงตามหลักนี่ บางทีบางสิ่งบางอย่างนะ อย่างหลวงพ่อนี่บางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อลื้อเวทีมานานแล้วเองเป็นต้น เขาเรียกเลื้อเวทีลื้อเวทีมันขึ้นสนิมแล้ว ต้องมาเคาะสนิมอย่างนี้เป็นต้น พวกเราเราท่านทั้งหลายก็เช่นกัน บางทีสนิมมันเกาะมันเกาะหัวจิตหัวใจความชั่วความเลวร้ายทั้งหลาย กิเลสตัณหาความไม่เอาไหนของจิตของใจนี่ มันห่อหุ้มอยู่ตรงนั้นนะ มันจริงๆถ้ามันคำว่ามันพอกหัวใจแล้วนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะ พอกหางยังพอฟังเลยใช่ไหม พอกไปทั้งตัวพอกไปพอกไปทั้งจิตทั้งใจด้วย มันเป็นโมหะเป็นความหลงไป มัวเมาหลงในชีวิตของตัวเอง ทั้งๆที่เรานั่งอยู่ตรงนี้กาลเวลาเราก็หยุดไว้ไม่ได้ กาลเวลามันกลืนกินชีวิตสรรพสัตว์ แต่ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ไปทั้งนั้นแหละ มันดูดกินทั้งนั้นแหละมันดูดกินชีวิต จริงๆมันมีเจตนาไหมล่ะ ก็เหมือนกับที่หลวงพ่อว่า ถ้าคนเริ่มแรกเนี่ยเขาเคยมีเรื่องเล่าเหมือนกันนะ หรือมีเรื่องเล่า อย่างอื่นลอกคราบ จริงๆลอกคราบก็ตายอยู่ ลอกคราบก็ตายอยู่ แต่เขามีเรื่องเล่าเขาบอกว่า ตอนนั้นคนมัน มันมัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่เขาเขาเปรียบเทียบว่ากินอ้อยหวานกินอ้อยหวานอยู่เลย เผลอ ไม่ได้ฟังคำสั่ง ไม่ได้ฟังคำสั่ง มนุษย์ คนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาต้องการตายไหม รับปากเฉยเลยทั้งนั้น นั่นคือหมายถึงว่าที่ที่เล่าไปเล่ามานั่นนะ ที่ที่เราคาบอย่างงูตายไม่ตาย แต่ข้อสำคัญที่สุด เผลอ กินอ้อยหวานอยู่เกินไป หลวงพ่อว่ามัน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 ก็ถูกต้องเขาคงตอบอย่างนั้นแหละ คง วิถีแนวทางคงเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเขาไปคนนั้นน่ะจะเป็นยมยมบาล ยมทูตอะไรก็ช่างถ้าเขาบัญญัติไว้ว่าเกิดมาไม่ต้องตายนี่ หลวงพ่อว่าต้องทำแผ่นดินโลกนี้ต้องทำกี่ชั้นนี่ เคยสังเกตไหม อาคารจอดรถ เก้าชั้น ต้องมีอาคารจอดรถ เรามองไปโอ้โหอาคารหรูเลยนะที่ไหนได้เป็นที่จอดรถอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะ นี่คือหมายถึงว่าถ้าพูดเราเราเราพูดในแง่ที่ว่า ถ้าคนเกิดแล้วไม่ตายในสัตว์โลกเกิดมาไม่ตาย มันเป็นเรื่องสนุกไหมไม่คงไม่สนุกแน่นอน ถ้าถ้ายิ่งได้ศีลธรรมอย่างนี้ ในเหมือนกับปัจจุบันนี้หลวงพ่อว่าตายเป็นเบื่อ แต่ทีนี้ถ้าพูดตายผมพูดถึงไม่ตายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใช่ไหมฆ่าก็ไม่ตายเหมือนกับฤาษีเสกให้ เสกให้ฟื้นกลับมาเหมือนเดิมก็มันตายไม่ได้นี่ ก็ สั่งไปอย่างนี้ไม่ตาย หลวงพ่อว่าที่สั่งคำว่าเกิดมาแล้วต้องตายนี่ถูกต้องแล้วแหละ ถ้าเกิดมาไม่ตายเนี่ยคนสั่งคนแรกนี่โดนอ่วมแล้วหลวงพ่อว่า ถ้าพูดเปรียบเทียบนะ <laughs> เปรียบเทียบให้ฟัง โดนอ่วมแล้วแหละ หลวงพ่อเข้าใจว่าถ้าเป็นไปได้นะแก น่าจะ โดนบ่นโดนด่าโดนอะไรนะ เจ็ดชั่วโคตรแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้น ไม่ไม่ใช่คำหยาบนะเจ็ดชั่วโคตร อันนี้ก็เช่นกันทีนี้ หลวงพ่อถึงว่าด้วยความเป็นธรรม วันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องเอาไปนะถ้าเกิดมาไม่ตายนี่โอ้โหมันต้องแผ่นดินกี่ชั้นนี่ โอ้โหป่านนี้คุยมาถึงเรานี่เนาะ ไม่รู้กี่ชั้นนะ ต้องรองรับ ต้องรองรับแต่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เมื่อก่อนจำนวนประชากรที่หลวงพ่อเป็นเด็กๆก็สิบหกล้านไง ที่หลวงพ่อจำได้จริงๆก็ยี่สิบสองล้านไง แต่ตอนนี้เท่าไหร่ที่นี่เหมือนที่บ้านเรานะเออ เจ็ดสิบ น่าจะกว่าด้วยซ้ำไป เจ็ดสิบกว่าล้านนั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้ ปริมาณมันมากคุณภาพไม่ค่อยมี ปริมาณมันมากประสิทธิภาพไม่ค่อยมี ปริมาณมันมาก สำรวจ สำรวจเฉยๆนับถือพุทธ นับถือพุทธ ไม่เข้าใจเรื่องพุทธเลย ไม่เข้าใจเรื่องพุทธธรรมสังฆะเลย มันก็เลยเหมือนกับคนจริงๆก็ไร้ศีลธรรมมันเนี่ย มาในทางที่ดีไง ก็ไปติดอยู่ที่งมงายทุกวันนี้สังเกตไหมล่ะ ช่องทีวีช่องนั่นไปโน่นไปนี่มา ดาราไปโน่นไปนี่ มีไปจุดธูปส่วนมาก ก็นี่แหละ เรื่องเสี่ยงโชคนี่แหละ เรื่องได้เลขตัวไหนมาได้ตัวได้ตัวไหนมาอะไรลักษณะนี้เป็นเฉกเช่นนี้ไง หลวงพ่อถึงว่าเออนี่แหละก็ลองหลวงพ่อถึงบอกว่าที่นอนอยู่ในโลงศพนะที่หลวงพ่อ จริงๆวันนี้ถ้าพูดถึงตามหลัก ก็อดีตผู้ใหญ่บ้านเผาวันนี้ หลวงพ่อต้องไปอยู่ อดีตผู้ใหญ่บ้านก็กล่าวถึงเนาะอย่างนี้ ที่ผ่านมาก็ คุณแม่ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ที่อยู่ตรงเนี้ย ทั้งหมดเลย ทั้งแม่ทั้งสองแม่ทั้งแม่แน่งน้อยทั้งแม่สมนึกแม่แน่งน้อยเรืองวรรณภา คุณพ่อสถิตคุณพ่อครูสถิตสายดวง คุณแม่สมนึกทิวสิงห์ ครู ครูเนี่ย เอามาจากไหนครูไงครูหนักนะไม่ใช่ธรรมดานะ เหมือนกับหลวงพ่ออยู่ในองค์กรเนี่ย สติปัญญา ความโง่เขลาความฉลาดบางคนก็ฉลาดน้อยถ้าฉลาดน้อยอย่างอื่นอะไรอะไรจะมาก ถ้ามันฉลาดมากอะไรจะน้อยถ้าฉลาดมากความโง่ก็น้อยไง แต่ถ้าฉลาดน้อยโอ้โหฉลาดนิดเดียวเท่านั้นแต่ความโง่ มากกว่าไง อันนี้ก็เช่นกัน หลวงพ่อถึงบอกว่า คุณค่าทางด้านจิตใจถ้าไปตีความบอกว่า หลวงพ่อมาตั้งทำไมโอ้โหคุณค่าทางด้านจิตใจนะหลวงพ่อกว่าจะมา กว่าจะมาคิดได้ จริงๆเมื่อก่อนเราจะไปบอกว่าเราคิดไม่ได้เลย เราก็บูชาครูอยู่ แต่ทีนี้ เราก็ไต่เต้าไประดับหนึ่งแล้ว เป็นสุดเป็นศิษย์มีครูนะ เราได้มาบวชได้ปฏิบัติธรรมะ ก็ย้อนรำลึกถึงพ่อแม่ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้เราหลวงพ่อขอตอกย้ำตรงนี้นะแล้วคุณค่าทางด้านจิตใจถ้าคนไม่มีถ้าคนถ้าคนไม่มีจิตใจอย่างนี้ ต้องไปหาไหม ภาพบางภาพก็จะได้มานะ ก็จะได้มา ทีมงานหลวงพ่อด้วยอะไรด้วย ไม่ใช่ธรรมดา น่าจะ สรุปแล้วบาง บางคนนะ บางคนหาอยู่เกือบสองปีแล้ว แต่แต่แต่หลวงพ่อนักสืบเสาะนะ ไม่ใช่ธรรมดานะนักสืบเสาะ เจาะถึงเลยแหละเจาะถึงเลย คนข้างเคียงคนใกล้เคียงทั้งนั้นเนี่ยกว่าจะได้มา น่าจะสรุปประมาณทีมงานต่อคงต่อไปเกือบสองปีแล้ว อย่างนี้เป็นต้นเอาใจใส่ไหมล่ะ วันนี้เราคงกล่าวถึงหลวงพ่อใหญ่เนาะ อาจารย์อาจารย์ปัญญาท่านติดตามท่านบอกกราบสาธุ หลวงพ่อเออก็ ส่งภาพให้ดูนะภาพรวม ไม่รู้ฟังอยู่หรือเปล่าส่งภาพรวมคือทีมงานที่อยู่ที่วัดไง
เพิ่นจะส่งวันรวมวันพระ รวมมารวมวันพระ
เออรวมวันพระเออเข้าใจ
เพิ่นจะส่งมาค่ะ
รวมวันพระเนาะแล้วก็ภาพเดี่ยวด้วยภาพหลวงพ่อใหญ่ถ้าหลวงพ่อใหญ่คงขออนุญาตแล้วภาพอยู่กับหลวงพ่อก็มี เวลาท่านเดินทางกับหลวงพ่อก็เก็บไว้มีอยู่บ้าง ถ้าจะเอาอิริยาบถอื่นก็ส่งให้หลวงพ่อด้วย รวมทั้งเณรป้อมด้วยอะไรหลายๆคนอะทีมงานเนาะ หลวงพ่อบอกฝากด้วย หลวงพ่อคิดอย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อถึง ถ้าพูดถึงตามหลัก ที่พระเหมือนกับเหมือนกับ พี่ก็แก่น้องก็แก่ พี่ก็หมายถึงว่าหลวงพ่อใหญ่ไง หลวงพ่อบุญเหลือ เป็นพี่ น้องก็แก่พี่ก็แก่ดูแลกันไป พี่ก็แก่น้องก็แก่ดูแลกันไป อย่างนี้เป็นต้น แล้วคุณค่าที่ของที่ให้มามันมีคุณค่าทางด้านจิตใจไง หลวงพ่อยังมองเห็นช้างอยู่สินะ ใช้ทีมงานมาตั้งอยู่เอาช้างเมืองสุรินทร์มาตั้งให้แล้ว ลองลองลองพ่อคิดอย่างนี้จริงๆไม่ไม่ไม่ จากก้นบึ้งหัวจิตหัวใจเป็นลักษณะ ถ้า ถ้าบอกหลวงพ่อหลวงพ่อจะรับนะแต่ถ้าแต่ถ้านั้นหลวงพ่อก็โต้กลับอยู่บ้างมาตรงนี้ตรงนี้อะไรลักษณะ คือคือหลวงพ่อ เป็นเป็นคนรุ่นเก่ารุ่นเก่า เป็นคนโบราณโบราณ ใช้ของก็ถนอมถนอมของ มีมีของก็ เที่ยวปัดเที่ยวเช็ดเที่ยวถูนั่นแหละ ถ้าทำนี้คุณค่าทางด้านจิตใจแล้วบางทีเปรียบเทียบนี่หลวงพ่อไปถ้าสมมุติว่าหลวงพ่อมี เงินมีทอง มีมีปัจจัย หลวงพ่อซื้อคนอื่นของตัวเองซื้อราคาสิบบาท บางทีเก็บไม่ใช้ด้วยซ้ำไปก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจใช่ไหมแต่ซื้อคนอื่น แต่ถ้ามาซื้อของที่หลวงพ่อใช้อยู่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้นะแต่มีอยู่ครั้งเหมือนกันหลวงพ่อใช้โทรศัพท์มาตั้งนาน มันก็เป็นเป็นลักษณะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะหลวงพ่อไปสปป.ลาว มีโยมคนหนึ่งเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้ หลวงพ่อถอดซิมมาหลวงพ่อเอาเครื่องให้ มาก็เลยมาซื้อใหม่เนี่ย ที่มาซื้อแบบเขี่ยแต่ไม่เคยคิดเลยนะจะซื้อแบบ แบบเขี่ยนี่นะ ไม่เคยคิดแล้วก็ ไม่เคยคิดไว้ก่อน วันนั้นไม่รู้หลวงพ่อไป หลวงพ่อ ก็ยังแปลกใจอยู่มาอะไรดลใจหลวงพ่อก็ไม่รู้ปกติหลวงพ่อจะไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อแบบเขี่ยนี่นะ แต่ตอนนี้รู้จักหลวงพ่อรู้จักคุณค่าของมันอยู่ ได้ประโยชน์ เพิ่งใช้มาไม่นานนี่ เพิ่งใช้มาไม่นาน น่าจะประมาณสามปีนี่ สามปีไม่ใช่ทุกวันด้วยแต่บางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อก็ไม่กล้าไม่กล้าปรับ บางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อไม่กล้าปรับเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าปรับไปแล้วคือตาเราก็ไม่ดีไงตาไม่ดีนะมีครั้งหนึ่งนะ ไปเจอรูปที่ เขาเรียกว่าไม่ใช่โป๊เปื่อยนะ รูปที่ว่าเป็นแบบอะไรนั่นน่ะเขามีคนทักมาหลวงพ่อเอ๊ะหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านเล่นด้วยไม่ไม่ ไม่เลย แต่มันบังเอิญไอ้ที่เราแตะแล้วไปแตะไปเราก็ไม่รู้ ส่งออกส่งเข้าอะไรแล้วก็ไม่รู้อะไรลักษณะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่คำแก้ต่างแก้ตัวอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ก็หลวงพ่อก็เลยไม่ประมาทไง เจ็บแล้วต้องจำ ก็หลายคนก็เตือนหลวงพ่อมาหลวงพ่อก็เลยโอ้ยต้องระวังมากขึ้นแล้วแหละ ระวังจนกระทั่งคำว่าแชร์ยังไม่ตีความหมายเลย เออแชร์แล้วพลาดท่าอะไรอย่างนี้อะไรลักษณะประมาณนี้ หลวงพ่อก็ จำ ทั้งจำทั้งเข็ด อย่างนี้เป็นต้น เอาให้ทำความเข้าใจนะหลวงพ่อชี้แจงเรื่องบางเรื่องก็ให้เข้าใจ โอ้วันพระ ถึงนี้ ผมอะไรนะ มันมันมีตัวย่อก็เลยไม่เข้าใจ คือคือมันตัวอยู่ห่างเลยนะหลวงพ่อ
อืมเดี๋ยวตัวตัว
วันพระจะถึงนี้ผมจะถ่ายโอ้จะถ่ายมันมันมีท้อถุงไม่เอกก็ที่นี่หลวงพ่อก็ตีความได้แล้ว ตอนแรกหลวงพ่อผมจะที่อย่างเงี้ยประมาณที่ไหนได้หลวงพ่อเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้ว หลวงพ่อเข้าใจหลวงพ่อเข้าใจง่ายไงถ้าตัวถ้าตัวเต็มแล้วถ้าตัวเต็มนี่ก็ แต่แต่กี้วันพระนี้ผมจะ ถอถุง ไม่เอก หลวงพ่อเข้าใจว่าไอ้ผมที่อะไรนี่ นี่นี่คือชี้แจงปัจเหตุปัจจุบันเนี่ยแต่หลวงพ่อรู้เร็วไง ถ้าสายตาประกอบก็หลวงพ่อรู้เร็วไม่ไม่ไม่ต้องเต็ม สับใจความไม่ต้องเต็มก็ได้รู้แล้วอย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วทีนี้หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อ อย่าไปเข้าใจว่าตีความเข้าข้างตัวเองเลยนะ หลวงพ่อ สองแผ่นดิน หลวงพ่อสอนแผ่นดินสองแผ่นดิน กินกลอยต่างข้าว กินผลหมากรากไม้ตามป่ากินเผือกกินมันต่างข้าว โตมาเหมือนกัน ไม่มีสารพิษไม่มีอะไร บางทีก็ไปเนาะ ไปดึงขึ้นมาจากนั้นกินได้เลยนะมันเป็นบางประเภทนะอย่างเป็นต้นอย่างมันน้ำก็เรียกมันน้ำถ้ามันนกกินไม่ได้ ต้องต้มอะไรประมาณต้องนึ่งต้องต้มอะไร อย่างนี้เป็นต้น เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยชอบมากเลย ที่มัน มันที่มันเป็นหัวอยู่ในดินนั่นนะเป็นหัวอยู่ในดิน มันไม่ใช่มันแก้วบระเบือนะ มันอีกประเภทหนึ่ง โอ้ย ไปหาเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมด อย่างนี้ ก็ทำเป็นคันนาแล้วก็ปลูก ถ้าพื้นมันถ้าถ้ามันไม่ใช่ที่ลุ่มเกินไปก็ปลูกได้ เยอะชอบเลย ชอบไปขุด บางทีหลงไว้ทีนี้มันก็ยังโผล่ขึ้นมานะ ยังโผล่ขึ้นมาหลงเอาไว้ อ่า เขาว่าต้นเก่าๆเถาเก่าๆ เอาไปเผาทิ้งแล้ว มันแห้งเผาทิ้งแล้ว แต่หัวมันมี อยู่ในดินมันเกิดขึ้นมาอีก ไปเก็บอีกทีได้แต่สามตะกร้านั่นอย่างนี้เป็นต้น ทุกวันนี้เนี่ยเมื่อเมื่อก่อนนี้ก็เหมือนกับมีประเภทเดียวนะทุกวันนี้มันหลากสีเลยทีนี้ ไม่รู้สีแดงสีเขียวสีเหลืองแม้แต่แตงโมเหมือนกัน เออแตงโม หลายสีเออหลายสีเลย สีแดงแจ๊ด สีเหลืองเหลือง แม้แต่ส้มก็เหมือนกัน ผสมพันธุ์ ปนเปไปหมดเลยหลวงพ่อเลยมานึกถึงคนปัจจุบันเนี่ย ความจริงคำว่า คำว่า อุปโตพยัญชนกคนสองเพศสองอะไรแล้ว อย่างนี้เป็นต้นก็มีมาแต่สมัยพุทธกาลนะ ประเภทที่สามเนี่ย ผู้ชายและผู้หญิง แล้วก็มีประเภทที่สามอย่างนี้เป็นต้น ไปเหยียดไหมไม่แต่ข้อสำคัญที่สุดมัน หลวงพ่อว่าคงไม่ต่างจากที่ เอามะนาวไปผสม อะไรมาโหมาเหอไปไปมากรูดมะนาวไปผสมออกมาเป็นส้มโอเลยนะส้มโอไปผสมกันนู่นกันนี่สายพันธุ์ มันก็ไม่ต่างกัน แต่ทีนี้ ผสมไปผสมมาเนี่ย สมองยังเท่าเดิมไหมบางทีไม่เท่าเดิม ก็เหมือนกับว่า คนที่เสพสุรายาเมา ลูกเต้าเกิดมา สมบูรณ์แบบไหมไม่ เป็นบุญไหมไม่ คนที่มีบุญทีนี้ อย่างเอายกตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเรานี่ ช้างเผือก เอาดอก ดอกบัวมา ดอกบัวมา น้อมตัวลงกราบเนาะ น้อมตัวนิมิตหมายที่ดี แต่ที่นี่หลวงพ่อว่าคนทุกวันนี้น่าจะ เมามาดิเมามา เมามาเกิด บางทีก็ มันไม่สมบูรณ์แบบอันนี้ บางทีก็หล่อแต่หล่อแต่หน้าตา หัวจิตไม่หัวหัวจิตหัวใจไม่หล่อไง ตัวบังคับสำคัญไหมล่ะ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ที่สุดของมัน มีอะไรไปซื้อได้บ้าง ไปแต่งแต่ข้างนอกทีนี้ เห็นได้ชัดไหม บางทีบินไป เสริมข้างนอกทุกวันนี้ ชะลอความแก่ ก็จริงๆก็แต่งตัวมาไงแต่งตัวมาออกหน้าจอ อย่างหลวงพ่อไม่ได้เปลือยกายมา หลวงพ่อเตรียมพร้อม บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนอายุมากแล้วบอกโอ้หน้าตายัง หนุ่มอยู่เลย ยังหนุ่มล้ออ่ะหนุ่มหนุ่มหล่ออยู่ หนุ่มพ่อหล่อเฟี้ยว ยังสวยอยู่เลย บางคน บางคนก้มหาอะไรเก็บเก็บเหรียญแล้ว ก้มหาเก็บเหรียญ โอ้ยยายยังสวยอยู่เลยนะ ไปบอกขี้ริ้วขี้เหร่ ถ้าเพื่อนกันคุยพอคุยกันได้ ถ้าเมาก็เอาเป็นเรื่องนะทีนี้ ถ้าเมาแล้วเปลี่ยนไปแล้วเพื่อนรักเพื่อนใคร่เพื่อนเพื่อนกินเพื่อน อะไรเพื่อนเล่นเพื่อนเฮเพื่อนฮาเพื่อนโอ้ย เป็นเรื่องนะทีนี้ ตายเพราะน้ำมือ น้ำมืออะไร สิ่งดอง เครื่องดองของเมาอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อถึงบอกว่า คิดให้ดีนะ ถ้าหลวงพ่อจะอย่างยกหลวงพ่อถ้าถ้าหลวงพ่อจะศึกษาหลวงพ่อก็หลวงพ่อศึกษาบางเรื่องไม่ศึกษานะหลวงหลวงพ่ออาศัยลูกน้อง คือไม่ศึกษา มัน จริงๆถ้าพูดถึงตามหลักเราก็เข้าใจว่า ระดับเนี้ยหลวงพ่อก็มากเกินอยู่แล้ว โดยหลักการปกครองการปกครองคุณสมบัติของผู้ปกครอง หลวงพ่อจะเป็นเป็นพี่เป็นน้องได้เป็นครูเป็นอาจารย์ได้เป็นเพื่อนได้เป็นพ่อเป็นแม่ ครบเลย คุณสมบัติ แต่ต้องเข้าใจนะไม่ใช่ไปพูดดังๆก็บอกว่าดุไม่ใช่นะบางทีก็ไม่ใช่เพราะหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อไม่ หลวงพ่อจะไม่เขาก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่แซงทำดีอ่ะ ไม่แซงทำดีปล่อยไปตามธรรมชาติหลวงพ่อบอก พื้นถิ่น ภูมิลำเนาที่เกิดหลวงพ่อ เกิดที่เมืองอุบล อุบลเนี่ยทำไมต้องอ้างอุบลห้วนห้วน ศัพท์ภาษาห้วนห้วน ถ้าแถบเมืองเดชอุดมก็เลดอุดมเลยซ้ำล่ามมีด ไม่ต้องไปตามแก้ ลานหินอย่างเป็น ลานหินลานหินเป็น เป็นเป็นเป็นไทยไปแล้วนะเป็นภาษากลางลานหิน แต่ทีนี้มันดานหินนั่นแหละ ลานหินนี่เป็นลานหินเป็นดานหินนั่นแหละ เราต้องเข้าใจ ภาษาพื้นถิ่นด้วยอะไรลักษณะ อันนี้ก็เช่นกันทีนี้หลวงพ่อเช่นกันหลวงพ่อไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยแซงพูดดีนะเอาตามธรรมชาติ ไม่ต้องตกใจ ที่สุดของมัน เรามาประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อดีใจที่สุดภูมิใจที่สุดได้ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กี่รุ่นนั่นเนี่ย เยอะเยอะมาก หลวงพ่อมาบวชมาปฏิบัติธรรม หลวงปู่ดูลย์ตุโลที่สุรินทร์ก็ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่สามกินจโน วัดไตรวิเวก อย่างนี้ เยอะหลวงปู่เทศหลวงพ่อไปกราบบ่อย หลวงปู่เหรียญหลวงปู่ ลุยหลวงปู่อะไรเยอะมากหลวงปู่ชอบอย่างนี้เป็นต้น ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่สุดท้ายปลายมือแล้วท่านละสังขารไปแล้ว เราก็เราเป็นเด็ก มาพบท่านเมื่อแก่ ก็ได้ไปกราบท่าน ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อเคยไปพักกับท่าน ไม่ได้จำพรรษานะแต่เคยด้านด้นไปไปพักกับท่าน ยังนั่งคุยกับท่านนะ ท่านนั่งอยู่ม้าหินอ่อนท่านยังถามนะท่านชาเป็นยังไง ถามข่าวถึงหลวงพ่อชา เพื่อนสัตมิกของหลวงพ่อชาก็มีถ้าเป็นครูบาอาจารย์ทองรัตน์เนี่ยเป็น หลวงพ่อชาท่านเรียกครูบาอาจารย์นะ แต่ถ้าหลวงพ่อสายจารุบันโนนะ ที่อำเภอเดชอุดม เป็นเพื่อนสัตมิกด้วยกัน อย่างนี้เป็นต้น ก็เห็นท่าน อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีชื่อเสียงที่นี่ เห็นตั้งเยอะแยะไปหมดเลย เห็นจน เห็นจนชินชาจนธรรมดา วันนี้ได้ข่าวว่าคนนั้นมาคนนี้มาก็ธรรมดา ก็ธรรมดา แต่ดูอยู่นะแอบดูอยู่ แอบดูอยู่ ไม่ไม่ใช่ไม่ไปแอบดูนะ หลวงพ่อก็ช่างช่างคิดนะแอบดูอ่ะ เหมือนเหมือนกับที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเมื่อก่อนหนังกลางแปลงสิบหกมมไปฉาย เราก็ดูหน้าจอนะ เราตามภาษาเด็กเนาะเราเข้าใจมัน มันทำไม เขาเขาเขาพูดภาษาอีสานเยอะนะอ่าอ่า เกี่ยวข้าวห้อมแล้วบ่ ไม่ได้ว่าเกี่ยวข้าวหอมหรืออย่างนี้ไปใกล้จะเสร็จหรือยัง ไปเกี่ยวข้าวไหมอะไรสักนะ มันออกภาษาอีสานมาผู้สาว ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่ นี่ในหน้าจอทำไมมันพูดอย่างนี้ ที่ไหนได้ล่ะนู่นคนพูดเป็นอยู่นู่น ทีนี้หลวงพ่อจับทางได้หลวงพ่อก็ไปดูไปดูไปแอบดูโอ้เขาพูดอยู่นี่นี่เอง อันอันนี้คือ ที่ผ่านๆมานะ หลวงพ่อบอกบ้านก็ได้เลยซ้ำไปหลวงพ่อสังเกตแต่สังเกตไม่นานนะอ้าวอันนี้เสียงผู้หญิงนี่เสียงผู้ชายมีบางครั้งนี่มีคนคนเดียวทำไมโอ้โหทำไม ทำไมพูดได้ทั้งหลายภาษา อีสานก็ได้ภาษากลางก็ได้ ภาคเป็นเสียงพระเอกก็ได้นางเอกก็ได้อ้าว คนมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยคนเนี่ย มากด้วยความสามารถเลยนะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น เราก็เก็บมาคิด คนคนเดียวทำไมพูดได้ แต่ช่วงหลังมันพากในฟิล์มทีนี้ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นอย่างนี้ก็มันก็พัฒนามาเรื่อยไง พัฒนามาเรื่อย หลวงพ่อเก็บเรื่องเราเล่าเรื่องเดิมๆให้ฟังนะ เราเรื่องเดิมก็ชีวิตก็เป็นอย่างนั้น หลวงพ่อก็เล่นอยู่กับเป็ดกันเนี่ยอยู่ธรรมดานี่แหละอยู่เป็นเด็ก แต่บังเอิญอยู่บ้านนั้นน่ะเขามีคนส่งเด็กเข้ากรุงเทพ เราก็เลยมีโอกาสได้ไปกรุงเทพเท่านั้นถ้างั้นก็คงไม่มีโอกาสหรอก แต่ถ้าเสียใจที่สุดถ้าพูดถึงเรื่องอกหักเกิดขึ้นมาก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะเพราะมันยากจน เพราะมันจน มีเงินห้าบาทเข้าใจว่ารวยแล้วไง <laughs> เข้าใจอย่างนั้น เสียอกเสียใจตรงนั้นแต่ตอนนี้หายหายอย่างอุ้ยหายแล้วหายนานแล้ว เรามาประพฤติปฏิบัติแล้วเข้าใจธรรมะ ยิ่งกว่า มีคุณค่าพอสมควรแล้วก็หลวงพ่อลาไปก่อนนะเสาร์นี้นะ ขอมีความสุขกันทุกท่านหน้าสาธุสาธุสาธุ